หนังสือสร้างความสำเร็จก่อนอายุ สามสิบ
Achieve success before turning thirty.
คุณกำลังมองหาแนวทางและแรงบันดาลใจในการสร้างความสำเร็จในชีวิต และหน้าที่การงานตั้งแต่อายุยังน้อยใช่หรือไม่ หนังสือสร้างความสำเร็จก่อนอายุ สามสิบ คือคำตอบที่คุณกำลังตามหา ด้วยเนื้อหากว่า สิบห้า บทที่แน่นปึกอัดแน่นด้วยกลยุทธ์เคล็ดลับและบทเรียนล้ำค่าจากผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ตั้งแต่วัยหนุ่มสาวหนังสือเล่มนี้ จะเป็นเหมือนผู้ชี้นำและเพื่อนคู่คิดในการออกเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณ คุณจะได้เรียนรู้ทุกเรื่องราวตั้งแต่การกำหนดเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนการพัฒนาทักษะ และความรู้เพื่อการเติบโตการสร้างวินัยและความมุ่งมั่นในการทำงาน ไปจนถึงการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ที่ดีการคิดนอกกรอบ และสร้างสรรค์นวัตกรรมการจัดการความเครียดและความกดดันและอีกมากมาย นอกจากนี้คุณยังจะได้ค้นพบเทคนิคในการสร้างแบรนด์ส่วนตัว และการเพิ่มมูลค่าให้ตนเองการลงทุน และบริหารการเงินอย่างชาญฉลาดการสร้างและบริหารทีมงานที่มีประสิทธิภาพรวมถึงการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและการทำงาน หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อีกหนึ่งหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจทั่วไป แต่เป็นคู่มือเชิงปฏิบัติที่จะช่วยปลดล็อกพลังและศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เพื่อการไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายกระชับและสนุกสนานพร้อมเรื่องราวตัวอย่างจากชีวิตจริงที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้คุณอยากลุกขึ้นมาลงมือทำทันที หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการข้ามผ่านช่วงวัยรุ่นและวัยหนุ่มสาวไปอย่างสง่างาม และประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงก่อนอายุ สามสิบ อย่ารอช้าที่จะเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสำเร็จของคุณ จับมือหนังสือสร้างความสำเร็จก่อนอายุ สามสิบ ให้มั่นแล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เพราะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นสร้างความสำเร็จและชีวิตในฝันของคุณ หนังสือเล่มนี้จะเป็นเพื่อนเคียงข้างและผู้ชี้นำที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางสู่ความสำเร็จที่น่าตื่นเต้นนี้ เริ่มต้นวันนี้แล้วคุณจะสามารถเฉลิมฉลองความสำเร็จได้ก่อนที่เทียนบนเค้กวันเกิดอายุ สามสิบ ของคุณจะถูกจุดขึ้น ผู้เขียนสอไอเดียผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างความสำเร็จสำหรับคนรุ่นใหม่ คลิปสั่งซื้อหนังสือที่ลิงก์ด้านล่าง